สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ ดาวพฤหัสบดีนะครับที่ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะครับ จะมีผลกระทบต่อชาวราศีมังกร2เดือนเต็มนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับในทางโหราศาสตร์นั้นคือดาวใหญ่นะครับ ดาวแห่งจอมเทพนะครับดาวแห่งคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็คุณงามความดีนะครับ ความรักนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ พระสงฆ์นะครับ ครูบาอาจารย์ นะครับเป็นตัวแทนแห่ง เทพทั้งหลายนะครับได้โคจรเข้าสู่ราศีตุลนะครับ อย่าง ได้โคจรเข้าสู่ราศีตุลอย่างรวดเร็วนะครับหรือทางโหราศาสตร์เรียกว่าเสิร์ชนะครับยกย้ายข้ามราศีจากราศีกันนะครับเข้าสู่ราศีตุลนะครับ ทำให้ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะครับคือเทวีโชคนะครับ แต่จะไม่ได้ให้คุณมากนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสนั้น มาจาก2เรือนภพนะครับเป็นภพที่ดี1ภพแล้วก็มาภพที่เสียอีก1ภพนะครับ จะเข้าไปสู่ภพกัมมะนะครับของชาว ราศีมังกรนะครับก็คือภพแห่งการกระทำหรือการงานนั่นเองนะครับ ภพแห่งการงานของชาวราศีมังกรทำให้ส่งผลกับชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานนะครับที่จะมีการโยกย้ายปรับ ตำแหน่งใหม่นะครับที่ดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ หรืออาจจะ เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ค่อนข้างที่อาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการถึงความเครียดนะครับปัญหาเรื่องของการงานได้นะครับบางทีอาจจะปรับตำแหน่งไปในสิ่งที่ตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่เราไม่ได้อยากไปนะครับเช่นต้องไปต่างถิ่นต่างแดนที่เราไม่รู้จักหรือว่าต้องไปใน ย้ายงานไปในตำแหน่งที่ ต้องรับผิดชอบงานสูงแต่เรา ไม่อยากจะทำในศักยภาพของเรานั้นอาจจะไม่ได้มีมากพอที่จะต้องไปทำงานตรงนั้นอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแบบนี้ได้นะครับหรือว่าอาจจะเลื่อนตำแหน่งแต่ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งรับภาระมากขึ้นแต่ว่าเงินเดือนเท่าเดิมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ของชาวราศีมังกรนะครับอาจจะต้อง เกิดเป็นข้อ ความคิดที่อาจจะแบบมีความเครียดได้นะครับในเรื่องของการปรับย้ายในครั้งนี้ได้นะครับมันเป็นผลกระทบต่อเนื่องนะครับ เราก็ต้องมาดูทักษะอีกนะครับว่าของแต่ละคนนั้น ดาวพฤหัสนั้นโคจรเป็นอะไรนะครับเดชศรีมนตรีหรือว่า เป็นกาลกินีอะไรเงี้ยเราก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องเจอกับปัญหาในความเครียดนะครับปัญหาเรื่องของการงานได้ดาวพฤหัสบดีนะครับเข้าสู่ ราศีตุลนะครับของชาวราศีมังกร เป็นภพ ในเรื่องของกัมมะ2เดือนนะครับเป็นภพที่มาจากภพเสียทุสถานะนะครับแล้วก็มาจากภพสาชะด้วยนะครับคือเพื่อน ฝูงของชาวราศีมังกรนะครับหรือว่าพวกพ้องของท่านนะครับเพื่อนฝูงทำให้คุณอาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการงานอย่างกระทันหันหรือการโยกย้ายตำแหน่งงานการเดินทางนะครับไปยังต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับหรือได้ ทำงานใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆนะครับหรืออาจจะต้องเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนนะครับในระยะทางที่อาจจะเป็น ใกล้บ้านไกลบ้านหรือว่าต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยก็ได้นะครับอันนี้มีส่วนทั้งหมดนะครับในเรื่องของ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าตามความหมายของเรือนศาสตร์ชะนะครับคือ ที่ที่มานะครับเข้ามา อยู่ในเรือนที่เสียนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับแล้วก็วินาศนะครับก็คือ มาจากภพวินาศด้วยนะครับเข้ามา วินาศก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะครับแบบปุบปับฉับพลันนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับที่บอกไปนะครับก็จะมีการพลิกผันนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของ เพื่อนฝูงคนรอบข้างด้วยนะครับเพราะท่านอาจจะได้เจอคนต่างถิ่นหรือว่าอาจจะได้เจอกับ คน ทำงานใหม่ๆนะครับ แล้วก็ท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเก็บตัวเงียบสันโดษมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ แล้วก็ในระยะ2เดือนนี้นะครับเป็นระยะที่สั้นๆและก็ยังต้องระวังในเรื่องของการกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับในเรื่องของ การทำงานเจ้านายนะครับแล้วก็อาจจะ มีเจ้านายที่อาจจะคอยติเตียนหรือว่าคอยจับผิดท่านอยู่ได้ด้วยนะครับเพราะวินาศคือความกดดันนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสมาก็ทำให้คุณ นั้นอาจจะกดดันในเรื่องของการงานการกระทำได้นะครับ แต่ในเรื่องของที่ดีนะครับก็มีคือพฤหัสบดีนะครับโคจร มาเป็นดาวที่ดีนะครับเข้ามาพบเสียก็จะแปลว่าคุณอาจจะต้องใช้ความสามารถหรือว่าความรู้นะครับการจัดการเข้ามาในเรื่องของสิ่งที่ดีของดาวพฤหัสนะครับ ก็จะมาจัดการในเรื่องของสิ่งที่คุณอาจจะสร้างปัญหาหรือว่าติดขัดในเรื่องของปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานก็อาจจะสามารถแก้ไขได้ในช่วงตอนนี้แหละครับ ยังไงก็ต้องใช้ สมองใช้ปัญญาหรือว่าความคิดนะครับ ติตองดูให้ดีในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับต้องทำ เขาเรียกว่าทำใจหรือว่าทำ คิดให้รอบคอบนะครับเพื่อจะได้แก้ไขนะครับให้เข้าสู่ดาวพฤหัสได้คุณก็จะได้ คุณจากดาวพฤหัสนี้นะครับ แล้วก็อดทนทำงานนะครับเผื่อเจ้านายอาจจะเห็นแล้วก็อาจจะเมตตาหรือว่าช่วยเหลือได้ภายหลังนะครับ นี่อาจจะเป็นข้อดีของชาวราศีมังกรนะครับ ยังไงใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ